เปิดประเด็นข่าวค่ะ รัสเซียคุมถนนหลวงลูฮันสก์ล้อมทหารยูเครน 30,000 ติดกับ หัวหน้าพรรคดังอังกฤษ ฟันธงค่ายบัคมุตล่มสลาย จากที่สถานการณ์ในยูเครนเป็นที่แน่ชัดแล้วค่ะว่าถูกกองทัพบุกเข้ายึดครองหลายเมือง รวมทั้งบางพื้นที่ที่ฝ่ายยูเครนก็สามารถยึดคืนกลับมาได้ด้วย ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่เมืองสำคัญซึ่งมีนัยยะอย่างน่าชวนติดตามเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาให้ข้อมูลถึงกรณีดังกล่าว โดยโพสต์ลงใน Blockdit ซึ่งมีหลายข้อความตามช่วงเวลาดังนี้ค่ะ ถนนไฮเวย์ที่เป็นอีกจุดที่กองทัพยูเครนบุกเข้ามาลึกมากและควบคุมเอาไว้ โดนกองทัพรัสเซียกวาดล้าง และขณะนี้กองทัพรัสเซียก็ได้ควบคุมถนนหลวงระหว่างอาเตมอฟ ลิซิชานในเขตเมืองลูฮันไว้เรียบร้อยแล้ว อัปเดตภูมิศาสตร์ใหม่ของสหพันธรัฐรัสเซียที่อยู่ติดกับยูเครน ซึ่งกองทัพรัสเซียกำลังจะควบคุมได้หมด แม้จะมีกองทัพยูเครนอยู่ในบางแห่งก็กำลังถูกกวาดล้างให้หมดไปในไม่ช้า อย่างไรก็ตามเมื่อข้อความดังกล่าวของดร.ปฐมพงศ์เผยแพร่ออกไปก็ปรากฏว่ามีบุคคลเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นสอบถามถึงข้อมูล ซึ่งทางด้านของดร.ปฐมพงศ์ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วย เช่น จากรูปนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ ดร.ปฐมพงศ์ตอบกลับว่าหลายคนวิเคราะห์ว่ารัสเซียอาจจะยึดยูเครนทั้งหมดครับ จึงเป็นไปได้ทั้งนั้นครับ นอกจากนี้ข้อความที่เผยแพร่อยู่ใน Blockdit ของดร.ปฐมพงศ์ยังเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดในเมืองบักมุตด้วยว่ามีข่าวมาเร็ว จะรายงานทุกท่านนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ที่เมืองบักมุตทหารยูเครนจำนวน 30,000 นาย ซึ่งบุกเข้ามาลึกมากในช่วงที่รัสเซียถอนกำลัง ถูกกองทัพรัสเซียล้อมไว้ทุกด้านแล้ว กองทัพยูเครนเองก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่มีเสบียง ไม่มีกองหนุนมาช่วยด้วย ทางเลือกนั้นก็มีอยู่ 2 ทางเท่านั้นก็คือ 1. ต่อสู้กันและถูกสังหาร 2. ยอมแพ้ เดาสิครับว่าผลจะออกมาในรูปแบบไหน ค่ายทหารยูเครนที่บักมุตจะล่มสลายในไม่ช้า มีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่แยกแยะข่าวไม่เป็น ไปเจอข่าวโฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งเป็นฝีมือของ CIA ที่ทำผ่านสำนักข่าวต่างๆ รวมทั้ง YouTube แล้วก็พยายามจะมาแย้งในสิ่งที่ผมเขียน ผมก็เลยบล็อกไปทั้งหมด การอ่านข่าวต่างประเทศต้องรู้จักว่า 1. สำนักข่าวกระแสหลักของอเมริกาและยุโรปเหล่านี้ใครคุม 2. หน่วยงาน CIA มีบทบาทอย่างไรต่อการนำเสนอข่าว 3. การนำเสนอข่าวมีบทบาทอย่างไรในสงครามพันทาง 4. มีสำนักข่าวไหนบ้างที่เป็นเครื่องมือของ CIA และเครือข่ายสงครามพันทาง ถ้าศึกษาประเด็นเหล่านี้ให้ละเอียดก็จะแยกได้ว่าอันไหนคือข่าวเท็จอันไหนคือข่าวปลอม คนที่ยังแยกไม่เป็นก็จะตกเป็นเหยื่อของชาตินักล่าอาณานิคมไปตลอด เอาข่าวเท็จมาแย้งข่าวจริง มองว่าคนนำเสนอข่าวจริงเป็นพวกมโน ที่จริงพวกตนเองนั่นแหละเข้าป่าหลงทางไปแล้ว ถูกล้างสมองด้วยข่าวเท็จไปแล้ว นักวิเคราะห์ที่ชื่อว่าเดวิดเคอร์เทนเป็นนักการเมืองชาวอังกฤษ เป็นหัวหน้าพรรค The Heritage Party เขาได้สรุปว่าค่ายทหารบักมุดของยูเครนจะโดนถล่มและล่มสลายลงในไม่ช้า เขาพูดอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเขารู้ประเด็นต่างๆข้างต้นที่ผมบอก คนที่ยังอ่อนหัดอยู่ก็จะบอกว่าพรุ่งนี้ยูเครนจะชนะ รัสเซียสู้อเมริกาไม่ได้ อาวุธอเมริกาเหนือกว่ารัสเซีย ข่าวจากฝั่งรัสเซียไม่จริง แสดงว่าความรู้ยังอยู่ระดับอ่อนหัดทั้งนั้นครับ
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ